สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เมนูผัดพริกแกงเนี่ยค่ะ ผัดพริกแกง ฮื้อเบิ่งก่อนว่าในตู้เย็นนี่มีอิหยังแหน่ พอมีแนวเฮ็ดอยู่ค่ะ มีกุ้งมีหมูอยู่ มื้อนั้นไปซื้อมาไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มื้อข้าวผัดอะบ่มีอิหยังกิน ก็เลยได้ซื้อไข่ ซื้อหมู ซื้อกุ้ง ซื้อหยังมาแช่ไว้อยู่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวโบจะพามาเฮ็ดผัดพริกแกงสู่กิน แล้วโบก็สิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง สมัยตะกี้เนาะ มักกันกับผู้บ่าว สมัยเรียนหนังสือเลยเด้ ตั้งแต่ ม.ใดล่ะ ม.4 ม.5 ม.6 ผู้บ่าวเนี่ยก็คือผัวปัจจุบันเนี่ยค่ะ ผัวปัจจุบันก็อยู่บ้านหนองสา เจ้าของก็อยู่บ้านกุดหลวงเนาะ แล้วบัดนี้ก็มักกัน เขาก็มาฮับไปโรงเรียนทุกมื้อเลยเด้ ยามมื้อเช้า บัดนี้แม่ใหญ่อันหนึ่งเพิ่นว่า เว้าให้เฮานะ ระวังเด้อ บอกมันกินยาคุมไว้แหน่เด้อ มันสิมีลูกพะนะ บัดสิว่า อีนี่ได้ยินกะคิดในใจ จำไว้เลยว่า มักกับผู้บ่าวเนี่ย แม่นสิมีหยังกันกับเขาเนี่ย ก็อย่าปล่อยให้มีลูกเด็ดขาด ในช่วงเวลาที่เฮาเรียนหนังสืออยู่ หรือว่าในช่วงเวลาที่เฮาทำงาน ที่เฮาบ่ทันได้เป็นหลักเป็นแหล่ง จำใส่สมอง จำใส่ใจไว้ว่า ป๊าด เพิ่นคือดูถูกกูคักแท้วะ เพิ่นคือดูถูกกูคักแท้วะ แม่นกูมีผู้บ่าวตอนเรียน กูก็บ่ได้เฮ็ดให้การเรียนเสียหายเด้อ ว่ากูยังแบบได้เกรดเฉลี่ย 3 ขึ้นตลอด บ่เคยขาดเรียน บ่เคยโดดเรียนไปกับผู้บ่าว แต่เฮามีความรักได้ในวัยเรียน มันเป็นหยังจั่งซี้นะ ว่าเฮาเนาะ ซาแต่หลานเจ้าของบัดทีเนี่ย แต่ปานนั้นโบก็บ่ทันได้มีลูกเลยค่ะ จนว่าเพิ่งจะมีลูกตอนเนี่ย ตอนอายุ 33 ปีเนี่ย คำดูถูกมันเป็นแรงบันดาลใจอีหลีเด้ทุกคน ผู้นั้นก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ บ่แม่นเด้อค่ะ เฮาอย่าดูถูกเจ้าของ ถ้าผู้อื่นดูถูกเฮาเนี่ย โคตรเจ็บใจเลยเด้อค่ะ เฮาต้องจำไว้ว่า เฮาต้องลบคำสบประมาท ลบคำดูถูกเขาไว้ว่า เขาเว้าจั่งซี้แม่นบ่ เฮาสิบ่เป็นคือจั่งเขาเว้า เฮาต้องคิดเสมอว่า มึงดูถูกกูแม่นบ่ ถ้าเบิ่งโลด กูสิเฮ็ดให้มันมี ให้มันมั่งมันมี ให้มันแบบเหนือกว่ามึงอะ ประมาณเนี่ยค่ะ แล้วโบกะบ่ได้ว่าหยังดอก โบก็เก็บไว้ในใจ มันก็จะเป็นปมในใจโบตั้งแต่พู้นมาแหละทุกคน บัดนี้ซาแต่ว่าหลานเจ้าของน่ะ โอ้ย มีลูกตั้งแต่บ่ทันได้เรียนจบพู้นน่ะ พยายามอย่าว่าให้คนอื่นนะคะ เบิ่งหลานเจ้าของซะก่อน พวกแม่ป้า ป้า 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 ป้าทั้งหลายน่ะ พยายามเบิ่งหลานเจ้าของซะก่อน อย่าไปว่าให้ผู้อื่น เบิ่งลูกเบิ่งหลาน แยงเบิ่งลูกเบิ่งหลานซะก่อน ก่อนที่สิไปว่าให้ผู้อื่น อีนั่นอีนี่ บักนั่นบักนี่ เป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ หยุดค่ะ การที่เฮามีลูกมีหลานเป็นผู้หญิงเนี่ย หรือเป็นผู้ชายเนี่ย อย่าไปว่าเขา อย่าไปดูถูกเขา เบิ่งไปเรื่อยๆ ความรักในวัยเรียนมันมีได้ค่ะทุกคน มีไปโลด ว่าแต่อย่าฟ้าวมีลูก ความรักผู้ใดสิว่ามันห้ามกันได้เนาะ ห้ามกันไม่ได้นะคะ ความรักเนี่ย แต่เราต้องรู้จักรัก รู้จักแยกแยะ ห้ามโดดเรียน ถ้าเราเรียนหนังสืออยู่เนี่ย ถ้าเราทำงาน ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จ บ่ทันได้มีหยังจักอย่างเนี่ย บ่สามารถที่สิเลี้ยงลูกได้เนี่ย อย่าฟ้าวมีค่ะลูก มันเป็นปมอยู่ในใจก็คือว่า มันมีคนเว้าดูถูกข้อยไปแล้วว่า ถ้าเนี่ยเรียนหนังสือเนี่ย เรียนให้มันจบเด้อ อย่าฟ้าวมีลูกเด้อ ให้มันกินยาคุมไว้เด้อ ปานแล้วเว้าจั่งซี้ เตือนแต่เฮา บ่ไปเตือนลูกเตือนหลานเจ้าของ โย่ แม่ใหญ่ผีบ้า